สวัสดีครับ ซุ้มแมนสาปนะครับ มาที่ปลายดาวไก่ชนเหล่าผสมครับ นี่ครับ เจ้าสีผึ้งตลับทองครับ <coughs> ราคา 1,500 นะครับ ใครสนใจก็โทรมาเลยนะครับ แบ่งให้ราคา 1,500 นะครับ <coughs> สนใจก็โทรมาเลยนะครับ เจ้าสีผึ้งตลับทองนะครับ สวยมากครับ เป็นสายจรวดบวกสีผึ้งนะครับ นี่ครับ เดินหน้า เข้า ล็อกซ้ายขวานะครับ ล็อกคอซ้ายขวานะครับ ลงแล้วก็เข้าปีกซ้ายปีกขวานะครับ เร็ว เร็วครับ เร็วแรงครับ มุดปีกซ้ายขวานะครับ กอดคอซ้ายขวานะครับ จะเข้าข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เจ้าสีผึ้งตลับทองนะครับ สายจรวดบวกสีผึ้งนะครับ ใครสนใจก็โทรมาเลยนะครับ 1,500 ครับ ขอบคุณครับ